ทิมคุก CEO ของ Apple เป็นผู้นำของยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีมาตั้งแต่ปี 2011 ต่อจากสตีฟ จ็อบส์ ในระยะเวลากว่าทศวรรษของเขา คุกสามารถรักษาตำแหน่ง Apple ให้เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก โดยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่และขยายการเข้าถึงแบรนด์ไปทั่วโลก อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จของคุกไม่ได้เป็นแค่ผลจากความเฉียบแหลมทางธุรกิจอย่างที่เขากล่าวอ้าง แต่ยังรวมถึงความสามารถในการค้นหาแรงบันดาลใจในสถานที่ที่คาดไม่ถึงอีกด้วย ในวันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้ เลยจะพาทุกคนไปดู 5 แรงบันดาลใจของทิมคุก ที่เป็นแรงขับเคลื่อนทั้งในชีวิตส่วนตัวและอาชีพของเขากันค่ะ แรงบันดาลใจแรกคือบันทึกของลูกค้า ก่อนอื่น คุกเปิดเผยว่าเขาพบแรงบันดาลใจในบันทึกของลูกค้า เขามักจะมานั่งดูบันทึกของลูกค้าในทุกๆเช้า เพื่อทบทวนความคิดเห็นทั้งในแง่บวกและแง่ลบเป็นประจำ และเพื่อทำความเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้คนได้อย่างไรบ้าง ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือเขายังคงยึดมั่นในประสบการณ์ของผู้ใช้ เพราะเขาเชื่อว่าบันทึกของลูกค้าให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าสำหรับการสร้างเทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการของผู้คน และช่วยปรับปรุงชีวิตของพวกเขาได้อย่างแท้จริง แรงบันดาลใจที่ 2 อุทยานแห่งชาติ ทิมคุกเล่าว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของอุทยานแห่งชาติ โดยตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบการปีนเขาในสถานที่ต่างๆ เช่น โยเซมิตี้ กราเซีย และไซออน เขากล่าวถึงอุทยานแห่งชาติว่าเป็นเครื่องชำระจิตใจ และเป็นโอกาสที่ดีในการตัดขาดจากโลกภายนอกชั่วขณะหนึ่ง และใคร่ครวญถึงสิ่งที่สำคัญ อีกทั้งมันยังทำให้เขามีมุมมองที่ดีขึ้นอีกด้วย แม้จะไม่ได้ไปเยี่ยมชมบ่อยครั้ง แต่เขาถือว่าอุทยานแห่งชาติเป็นสิ่งล้ำค่า และสนับสนุนให้ทุกคนไปเยี่ยมชมมันอีกด้วยล่ะค่ะ แรงบันดาลใจที่ 3 The Apple Team คุกกล่าวว่าทีมงานของเขาเป็นบุคลากรที่ฉลาดที่สุดในโลก และพวกเขาเหล่านี้มักจะผลักดันให้คุกมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่แตกต่างออกไป ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นมากสำหรับการได้รับแรงบันดาลใจ การถูกผลักดันให้มองสิ่งต่างๆจากมุมที่แตกต่างกัน การถกเถียงในหัวข้อต่างๆ และการมีมุมมองที่หลากหลายในการมองปัญหานั้นๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทรัพย์สินอันมีค่าที่ช่วยให้ชีวิตของเขาประสบความสำเร็จมากขึ้น คุกเชื่อว่าการร่วมงานกับ Apple เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ซึ่งก่อนหน้านี้คุกคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้ขลาดและไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลย แต่การได้มาทำงานกับ Apple มันทำให้ตัวเขามีจุดมุ่งหมายมากขึ้น แรงบันดาลใจที่ 4 กีฬา คุกเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลในการเล่นกีฬาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่ผู้คนรวมตัวกันเพื่อดูการแข่งขัน ช่วงเวลานั้นแหละที่ผู้คนจะลืมความแตกต่างระหว่างกันและกัน เขาจำได้ว่าเคยฟังเกมออเบิร์นอลาบามาหรือที่รู้จักกันดีในชื่อไอรอนโบว์เป็นเกมการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลระดับวิทยาลัย ระหว่างมหาวิทยาลัยออเบิร์นไทเกอร์สและมหาวิทยาลัยอลาบามาคิมสันไททางวิทยุเมื่อตอนเป็นเด็ก ซึ่งตัวคุกเองก็เคยเล่นอเมริกันฟุตบอลในตอนที่เขาอยู่วิทยาลัยด้วย คุกกล่าวว่าประสบการณ์เหล่านี้เน้นย้ำว่ากีฬาสามารถนำผู้คนมารวมกันได้ และสร้างช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นและสามัคคีที่ยากจะลืมเลือน แรงบันดาลใจที่ 5 คนหนุ่มสาว คุกค้นพบแรงบันดาลใจในตัวคนหนุ่มสาว และเชื่อว่าการทำงานกับคนวัยต่างๆกัน สามารถเป็นแรงบันดาลใจได้ เขาชื่นชมคนรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจที่จะท้าทายความเชื่อเก่าๆ และความกระตือรือร้นที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในโลก คุกรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษกับผู้ที่สนับสนุนสิทธิมนุษยชน และปฏิบัติต่อผู้คนอย่างให้เกียรติและเคารพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม สิทธิมนุษยชน หรือการปฏิบัติต่อผู้คนอย่างยุติธรรม คุกยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยเติบโตมาในช่วงทศวรรษที่ 60 และช่วงต้นทศวรรษที่ 70 ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเติบโตมากับวีรบุรุษเช่น ดร.มาร์ติน ลูเทอร์ คิง และบ๊อบบี้ เคนเนดี ผู้ที่ผลักดันขอบเขตสิทธิมนุษยชน และพยายามอย่างมากเพื่อที่จะสร้างโลกที่ยุติธรรมขึ้น นอกจากนี้คุกยังตระหนักถึงบทบาทของเขาในฐานะผู้นำและมุ่งมั่นที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนด้วย โดยแรงบันดาลใจทั้ง 5 ข้อนี้ของทิมคุกก็ยังเป็นต้นแบบที่ส่งต่อแรงบันดาลใจเหล่านี้ให้กับผู้คนมากมายทั่วโลกด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ความเป็นผู้นำของเขาก็ยังช่วยให้ Apple กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีนวัตกรรมมากที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย และแอดก็คิดว่าทิมคุกเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่น่าเอาเป็นแบบอย่างมาก ทุกคนว่าจริงไหมล่ะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ